สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้วันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม 2563 นะครับผม เรามาติดตาม update สถานการณ์ Covid-19 กันต่อนะครับ สำหรับในส่วนของสิงคโปร์นะครับเราจะย้อนกลับไปดูรายละเอียดของเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานวันที่ 9 กันยายน 2563 ครับผม มีเคสในหอพักคนงาน 1 รายนะครับสำหรับภายในประเทศนะครับติดเชื้อภายใน 1 รายครับในหอพักคนงานครับเมื่อวาน แล้วก็ในเคสชุมชนไม่มีการติดเชื้อนะครับเคสชุมชนเป็นศูนย์ครับผมแล้วก็มีเคสนำเข้า ครับผมติดเชื้อจากต่างประเทศนะครับเคสนำเข้า9รายครับผมสำหรับเมื่อวาน ครับผม แล้วก็ได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้7รายนะครับ ออกจากโรงพยาบาลครับแล้วก็รวมยอดผู้ที่ได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมด ก็ที่ 57,675 รายนะครับ 57,675 รายได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับยอดรวมนะครับผม แล้วก็ยังมีอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้37รายนะครับ37รายนี้มี ICU 1รายนะครับ มีอยู่ในห้อง ICU 1รายครับเรามาต่อกันที่วันนี้นะครับวันนี้วันที่10กันยายนนะครับเสาร์ที่10กันยายน2563ติดเชื้อภายในประเทศครับ ตรวจพบผู้ติดเชื้อภายในประเทศ2รายครับผม ใน2รายนี้1รายอยู่ในหอพักคนงานนะครับ1รายเป็นเคสในหอพักคนงานแล้วก็1รายเป็น เคสชุมชนครับผม ครับสำหรับภายในประเทศติดเชื้อภายในประเทศก็2รายครับแล้วก็มีเคสจากต่างประเทศนะครับเคสนำเข้าอีก5รายครับผมสำหรับวันนี้ แล้วก็ มีการยืนยันผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์นะครับยอดติดเชื้อสะสมทั้งหมด 57,866 รายครับผม 57,866 รายนะครับ สำหรับ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมครับผม แล้วก็ได้รับการยืนยันรักษาหายครับยอดผู้ที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลอยู่ที่ 57,675 รายนะครับผม 57,675 รายนะครับได้รับการยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลครับผม กรณีเสียชีวิตนะครับสำหรับ Covid-19 ในสิงคโปร์กรณีเสียชีวิต ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับยังคงเป็นยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่27 รายเท่าเดิมนะครับผม ครับรายละเอียดสำหรับสิงคโปร์นะครับสำหรับรายละเอียดของวันนี้ก็รายละเอียดเบื้องต้นนะครับยอดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลวันนี้ก็อีกสักครู่คงสาธารณสุข update ในช่วงกลางคืนนี้แหละครับผมคงไม่ทันเวลาครับเพราะผมเลิกงานมาก็ทำคลิปก่อนนะครับผมครับ สาธารณสุขสิงคโปร์จะ update ดึกสักหน่อยครับ 4-5 ทุ่มประมาณนี้นะครับ สำหรับยอดผู้ที่ออกจากโรงพยาบาลสำหรับวันนี้นะครับรายละเอียดมีแค่เบื้องต้นที่รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข update ในช่วงเที่ยงนะครับ ยอดการ รายงานเบื้องต้นก็2รายภายในประเทศนะครับ เคสชุมชน1รายเคสในห้องพัก1รายและเคสนำเข้า5รายครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมแถมท้ายสักหน่อยนะครับผมวันนี้ ย้อนกลับไปดูที่เมืองไทยเรานะครับผม สำหรับเมืองไทยเรานะครับ ตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ6รายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เมืองไทยเรานะครับ แต่ยอดผู้ป่วยยืนยันนะครับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมทั้งหมดในเมืองไทยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าต่ำอยู่นะครับ 3,634 รายนะครับยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมนะครับแต่เคสใหม่มี6รายนะครับวันนี้ หายป่วยแล้วนะครับรักษาหายแล้วก็คือ 3,445 รายนะครับ ยังอยู่ในการรักษาอยู่ตอนนี้ที่เมืองไทยเรา130รายนะครับ แล้วก็กรณีเสียชีวิตนะครับเมืองไทยเราเสียชีวิตก็อัตราการเสียชีวิตก็เยอะอยู่นะครับ59รายครับผมครับนี่เป็นการแถมท้ายนะครับ ปกติผมก็ update ในสิงคโปร์ครับก็ช่วงที่ผ่านมาสิงคโปร์มัน น่าเป็นห่วงน่าวิตกมากนะครับเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อสะสมแต่ละวันนี้ว่าน่ากลัวครับผมเพิ่งจะลดมาในช่วงนี้นะครับตกเดือนตุลามาถือว่าโอเคกันยาไปกันยามาก็แนวโน้มดีแล้วตุลามาก็ถือว่า แนวโน้มดีต่อเนื่องนะครับขอให้ ทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับ เว้นระยะห่างล้างมือนะครับหมั่นล้างมือใส่หน้ากากครับปฏิบัติตามกฎระเบียบ ที่รัฐบาลสิงคโปร์กำหนดนะครับผม แล้วก็เช็คอินเช็คเอาท์ตาม ที่แอปพลิเคชันที่รัฐบาลสิงคโปร์บังคับใช้อยู่3แอปพลิเคชันนะครับทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ สำหรับแรงงานในหอพักยังลำบากนะครับ SG Work Pass ครับผมสถานะตัวเองนะครับผม แล้วก็ FWMOM Care นะครับเพื่อเช็คอินเช็คเอาท์ที่พักนะครับผมและรายงานสุขภาพทุกวันนะครับเราก็รายงานอุณหภูมิร่างกายของเราส่งเข้าตรงเข้าหา MOM Care นะครับมันจะผ่านเข้ากระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์โดยตรงนะครับผม เข้ากระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุขครับผม สำหรับ MOM Care เราก็ต้องส่งรายงานผลวัดอุณหภูมิเราทุกเช้าทุกบ่ายนะครับตามปกตินะครับ แล้วก็มันจะมีเบอร์โทรหาหมอโดยตรงถ้าเรามีการเจ็บป่วยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้สแกนเอา in out ครับผมจากที่พัก ห้องพักครับผมแล้วอีกแอปที่สำคัญก็คือ Track Together นะครับ Track Together คือเช็ค เอาจากหอพักแล้วก็ไปเช็คอินที่ทำงานนะครับ แล้วก็เช็คเอาท์ที่ทำงานแล้วก็มาเช็คอินที่หอพักครับผม ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็บังคับใช้อยู่3แอปพลิเคชันครับเพื่อตรวจสอบไทม์ไลน์เราไปไหนมาไหนบ้างถึงเวลาไหนเข้าเวลาไหนออกเวลาไหนครับผมเผื่อมีการติดเชื้อมีอะไรขึ้นมามี พบผู้ป่วยติดเชื้อก็จะได้ตรวจสอบแตนไลน์อะไรกันอย่างนี้ครับจะได้ติดตามตัวกันได้ทันครับผม เพื่อป้องกันเพื่อ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ให้เป็นระบบ ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม